วันนี้เราก็มากันทั้งหมดห้าคนนะครับ ก็มี ถั่วพูนะครับ
พี่นัท
แล้วก็ ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆกับวัดเชิงผา ตรงนี้มันอยู่หลังวัดเชิงผา นะครับ วัดเชิงผาอยู่ที่ตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย
แต่ดูแล้วไม่มีคนขึ้นไปเลยอะเพราะว่าดูทางแล้วนี่คือ มันรกมากเลยค่ะแล้วต้องขึ้นไปด้วยความ
ข้าง
แต่ว่าเขามีป้ายบอกนะคะ ว่าถ้าจะขึ้นโดอ๋อมีโดไม่ทันด้วยแล้วถ้าใครจะขึ้นโดก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูถ้ำกัน
ไปไหม แค่ประตูศาลานี่ก็ปีสามแปด
สามแปดสามแปดนี่เรายังไม่เกิด
อีกสามสิบปีเกิดแล้ว อันนี้อายุหกสิบละ
ตอนนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มันจะรกๆหน่อยเพราะว่า ฝนตก แล้วก็ลมน่าจะแรง นะครับ ก็เลยทำให้มีกิ่งไม้นะครับ ร่วง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันครับ อันนี้ก็จะมี มณฑปเนาะเขาเรียกว่ามณฑปหรือว่าที่เก็บอัฐินะครับของหลวง ปู่ครูบาติ๊บอุบาลีนะครับ วัดเชิงผานะครับ ก็ เป็นผู้ก่อสร้างวัดเชิงผานะครับครูบาติ๊บนะครับ เดี๋ยวเรา นมัสการท่านก่อนนะครับ
ระวังลื่นด้วยพี่ดอย
ต้องระวังทางนะครับ เพราะว่า ทางก็จะลื่นหน่อยนะครับ ฝนตกแล้วก็จะมีขี้ตะไคร่นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นปากถ้ำนะครับ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ อันนี้น้องนุก็ กำลังเคลียร์ทางให้นะครับ เพราะว่า
Uh. Meanwhile.
มันจะลื่นหน่อยนะครับ ฝนตกนะครับ แล้วก็ทางจะชื้น นี่นะครับ
บวกอะนี่ แบบธรรมชาติมากนะ บันไดกลายเป็นสีเขียวอะ เหนื่อยอะ
อุ้ยสูงอ่ะ
ถึงแล้วเนี่ยถึงปากถ้ำแล้ว
อันนี้ก็จะมีป้ายนะครับ ถ้ำดินอีกร้อยเมตร ลานพุทธสามร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็จุดชมวิวสี่ร้อยเมตรนะครับ อันนี้ก็ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ แต่ละคนนะครับก็ ไม่เหนื่อยกันเลยนะครับ โดยเฉพาะน้องภูนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ
มันชำรุดนะจะบอกให้ ที่เดินอ่ะ เป็นไม้ ไหนอ่ะ ข้างในอ่ะ
อันตรายก็
ไปแม่
อย่า
ฮะ
ถ้าลื่นนะครับเพราะฝนตก แล้วก็ชำรุดมากดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับ
นึกว่าทุเรียน ต้นอะไร
มันมีนกอย่างหัวใช่นกวะ
อันนี้ก็ ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ
ไม่ใช่ชันธรรมดาเนี่ย ชันมาก
ค่อยๆ
ว่ามากับกิฟอะปวดขาเลย ปวดขาพอพรุ่งนี้เช้าจะปวดขา
น้องภูเดินนำไปแล้วครับ
ทางชันมากเลยนะครับ
ข้างในก็จะมีเห็ด
ไหน
ครับ
อุ้ย พี่ดอยเห็ดเต็มเลย
แต่ไม่ควรจะลงเข้าไปเอาเพราะว่ามันเป็นทางเป็นรู
มีเลขด้วย
อันตราย
ก็ตอนนี้ก็เราอยู่หน้าปากถ้ำนะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้นะคะ
เพราะว่ามันชำรุดนะครับ
ไม้เป็นปลวกเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้บูรณะนะคะ ก็ว่าอยู่แต่ยุงก็เยอะมากด้วยนะคะ
นี่ก็
ไม่มีไฟ
สร้างมาตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยเนาะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
มันเป็นมันเป็นเลขไทยอ่ะโอ้ยุงเยอะ
เก้าสิบเจ็ดเลย แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนเดี๋ยว
ไป
ติดตามกันต่อได้เลยนะครับ
โอเค
ตอนนี้ก็กำลังลงมาจากถ้ำนะครับ ยุงเยอะมาก ตอนนี้อาจารย์บอยของเราก็ขาเป็นเหน็บนะครับ <laughs> ก็ลงมากันแล้วนะครับ